บทที่ 241 ดินแดนบริสุทธิ์ นี้ เต๋าเจียหยินและเต๋าซุนตี้เซไปเซมาจากคลื่นกระแทกของพลังของระฆังจักรพรรดิตะวันออก และเมื่อพวกเขาหันศีรษะไป พวกเขาก็เห็นว่าจักรพรรดิตะวันออกไทยี่ได้ทำลายภูเขาสุเมน ซึ่งเป็นวัดเต่าของพวกเขาไปในระดับมากแล้ว ส่วนหลักที่อยู่ด้านบนสุดได้หายไป เพื่อจะบรรลุสิ่งนี้ได้ เราต้องจินตนาการได้ว่าระฆังจักรพรรดิตะวันออกนั้นทรงพลังขนาดไหนมันน่าเสียดาย พลังของระฆังจักรพรรดิตะวันออกนั้น แท้จริงแล้วอยู่ในภูเขาพระสุเมรุ พวกเขามองไปรอบๆ และพบว่าไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆในดินแดนตะวันตกนอกภูเขาพระสุเมรุสามปรมาจารย์ได้ทำหน้าที่ของตนได้ดีเกินไป โดยไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลย ฮึม สหายเต๋าทั้งหลายจีหยิน และจุนตี้ เมื่อภูเขาสุเมนพัง ทลายความโกรธของข้าก็สงบลงแล้ว กรรมระหว่างเจ้ากับหลานชายของข้าก็หมดไปแล้ว หากท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้าได้กระทำสิ่งใดผิด ข้าพเจ้าขอเชิญท่านมาที่ศาลสวรรค์เพื่อพบข้าพเจ้าได้ และหากท่านต้องการเลียนแบบข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็สามารถไปนำศาลสวรรค์ลงมาได้ เมื่อเห็นจักรพรรดิไท่ยี่แห่งตะวันออกกระทำการอย่างไม่เกรงกลัว เช่นนี้ เจียหยินประสานมือเข้าด้วยกัน เพื่อนนักเต่าไท่ยี่กำลังล้อเล่น เต่าจุนตี้ยิ่งเศร้าโศกมากขึ้น แต่เขาไม่ได้หักล้างคำพูดของจักรพรรดิตะวันออกไท่ยี่ หรือพูดถึงกรรมอีก ในสายตาของเขา จักรพรรดิตะวันออกไท่ยี่ แทบจะทัดเทียมกับเด็กหนุ่มบ้าบิ่นที่ไม่มีจิตวิญญาณดั้งเดิม การพูดคุยเกี่ยวกับกรรมกับเขานั้นเป็นการเสียเวลาโดยสิ้นเชิง แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องประกายในดวงตาของนักพรตเต๋าเจียหยิน เมื่อสามปรมาจารย์มาถึงแล้ว ทำไมพวกท่านไม่แสดงตัวล่ะ ข้าพเจ้าจะขอบคุณสามปรมาจารย์สำหรับความสำเร็จในการปกป้องตะวันตกของเรา จริงๆ แล้วในใจของจี้หยินนั้น เขาค่อนข้างจะไม่เต็มใจนัก หลังจากจัดการกับจักรพรรดิไท่ยี่แห่งตะวันออกแล้ว เขาต้องการสามปรมาจารย์ที่กำลังรับชมการแสดงมาปรากฏตัวด้วย สามปรมาจารย์สองปราชญ์ตะวันตกกำลังเรียกคุณอยู่ โจวชิงชิงโยนองุ่นเข้าปากอย่างไม่ใส่ใจ และพบว่าตนเองถูกสามปรมาจารย์พาไปยังภูเขาสุเมนที่พังทลายแห่งนี้ที่สามปรมาจารย์ต่างมองหน้ากันไม่ว่าพวกเขาจะถูกเรียกออกมาหรือไม่ก็ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ควิงกิ้งอยู่ที่นั่นเต่าจุนตี้เหลือบมองดูสามปรมาจารย์และโจวชิงชิงสีหน้าของเขายิ่งเศร้าโศกมากขึ้น ไม่เพียงแต่สามอาจารย์จะรับชมการแสดงด้วยตนเองเท่านั้น แต่ยังพาลูกศิษย์ของตนมาด้วยของตนมาชมด้วย พวกเขาไม่ได้ทำตัวเหมือนพี่ชายเลย ปัญหาก็คือแม้จะอยากตำหนิอีกฝ่ายก็ตามสามปรมาจารย์ก็ช่วยปกป้องดินแดนตะวันตก ดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องวิพากษ์วิจารณ์อย่างแท้จริง อัญญประกาศคู่ ควิงกิ้ง อิมมอร์ทัลมาถึงในเวลาที่ดีแล้ว ฉันได้ยินพี่ชายของฉันพูดว่าคุณช่วยหลานชายของฉันไว้เมื่อครั้งนั้น ฉันไม่มีประโยชน์สำหรับภูเขาพระสุเมน ครึ่งหนึ่งนี้ดังนั้นฉันจะให้มันกับคุณ กิ่งต้น โพและไม้ไผ่ขมเหล่านี้ ซึ่งได้มาจากคัมภีร์สองฤาษีตะวันตกก็เป็นของท่านด้วย โอ้พระเจ้า พระเจ้าใจดีจริงๆ ขายของขโมยต่อหน้าคนอื่น นี่มันดูหยิ่งเกินไปไหม โจวชิงชิงตกตะลึงกับการกระทำของจักรพรรดิตะวันออกไทยี่ แต่เมื่อคิดดูอีกครั้ง เธอก็พบว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยม หากจักรพรรดิตะวันออกไทยี่มอบมันให้กับเธออย่างลับลับสองปราชญ์ตะวันตกคงจะพูดว่ามีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น การมอบมันให้เธออย่างเปิดเผยตอนนี้ทำให้เหมือนเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นทันที ท่าทีของนักบวชเต๋าจุนตี้มีความเศร้าโศกเพิ่มมากขึ้น จักรพรรดิตะวันออกไทยี่กำลังเปิดเผยข้อบกพร่องของเขาต่อสาธารณะต่อหน้าเขา ซึ่งทำให้ความทรงจำอันเจ็บปวดของเขากลับมาอีกครั้ง คิดถึงส่วนที่เจ็บปวดจู่ๆเต๋าจุนตี้ก็มีแผนขึ้นมาน้ำตาคลอเบ้า ท่านอาจารย์ท่านต้องรักษาความยุติธรรมให้กับตะวันตกของเรา การกระทำของจักรพรรดิไทยี่แห่งตะวันออกไม่สอดคล้องกับกฎเกณฑ์ เขาทุ่มสุดตัวและทำลายภูเขาสุเมนตะวันตกของเรา ไทชิงเหล่าจื่อท่านก็รู้เช่นกันว่า พวกเราในโลกตะวันตกได้บรรลุถึงความเป็นนักบุญ โดยการทำคำปฏิญาณอันยิ่งใหญ่ การพังทลายของภูเขาสุเมน เป็นการโจมตีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อโลกตะวันตกของเรา และวัดเต่าของเราจะอยู่ที่ไหนทางตะวันตก นักแสดง นักพรตเต่าจุนตี้ การแสดงการร้องไห้ของคุณถึงจุดสูงสุดแล้ว ฉันอยากเล่น ไรส์ ให้คุณฟังด้วยซ้ำ โจ ชิงชิงไม่คาดคิดมาก่อนว่า นักเต่าจุนตี้การแสดงการร้องไห้ของ แม้ว่าเขาจะได้เป็นปราชญ์แล้วก็ตาม เขายังสามารถบ่นกับปรมาจารย์ของฉันได้ไทชิงเหล่าจือการแสดงออกของ น้องชายจุนตี้ไม่ต้องเป็นแบบนี้ ก็ได้สถานการณ์ไม่ได้แย่เท่าที่คิด ไทชิงเหล่าจือหยุดชั่วคราว ท่านคำนวณว่าอีกาทองเป็นสาเหตุและการพังทลายของภูเขาสุเมนเจ้าเป็นเพียงผู้ด้อยกว่าเท่านั้น ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว แม้ว่าข้าจะเป็นพี่ชายของเจ้า แต่ข้าไม่สามารถย้อนกรรมนี้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพราะเจ้ามีทักษะในเต๋าแห่งกรรม มากกว่า จากปรมาจารย์ดูเหมือนเรื่องตลกไร้สาระนิดหน่อย หนาวจังเลย ไทชิงเหล่าจื่อยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนคำกล่าวอ้างของคุณที่ว่าไม่มีวัดเต๋า ฉันก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน สหายเต๋าจีหยิน เจ้าและสหายเต๋าจุนตี้ สามารถใช้แสงทองของสารีระ เพื่อปกคลุมภูเขาสุเมนอีกครั้ง ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของปราสถานที่แห่งนี้ ยังสามารถกลายเป็นดินแดนบริสุทธิ์ได้ เต๋าซุนตี้หยุดร้องไห้ เขารู้สึกว่าตนได้ร้องไห้ผิดคนปรมาจารย์ที่อยู่เบื้องหน้า เขาได้สอนพวกเขาเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของมหาหนทางสารีระ และเขาก็ค่อนข้างชัดเจนเกี่ยวกับหน้าที่ของสารีระ แต่เพื่อจะทำเช่นนี้ พวกเขาต้องใช้สารีระที่พวกเขาได้กลั่นมาอย่างยากลำบาก ปรมาจารย์กำลังพูดโดยไม่รู้สึกเจ็บปวด บริโภคสิ่งที่ไม่ใช่ต้นกำเนิดของเขาเอง โดยไม่ละอายเต๋าเจียหยินเหลือบมองน้องชายของเขา การร้องไห้ของน้องชายของเขาเป็นเรื่องที่ผิดที่ ไม่เพียงแต่ไม่ได้รับความเห็นอกเห็นใจจากปรมาจารย์เท่านั้น แต่ยังนำปัญหามาสู่ตัวเขาเองอีกด้วย เขาถอนหายใจในใจและพูดช้าๆ น้องชาย สิ่งที่พี่ชายสอนเรานั้นถูกต้อง หยุดร้องไห้ได้แล้ว ตอนนี้ต่อหน้าพี่ชายเรามาซ่อมแซมวิหารเต๋าสุเมนบนภูเขาแห่งนี้กันเถอะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะเราทำงานหนักไม่พอ ขณะที่เสียงของเขาเริ่มลดลง เต๋าเจียหยินรีบนำสารีราแห่งการสูญพันธุ์ของเขาออกมาทันที เต๋าจุนตี้เองก็ไม่เต็มใจที่จะหยิบพระธาตุแห่งเหตุปัจจัยของเขาออกมารอยแตกร้าวบนสารีระของพวกเขายังไม่หายดีเลย และพวกเขาไม่คาดคิดว่าจะต้องทำถึงขนาดนี้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาเพิ่งพูดสิ่งผิดไป เขาจึงสามารถประนีประนอมได้เท่านั้น บูม พลังอันยิ่งใหญ่ของฤาษีแผ่กระจายไปในอากาศ และสารีระก็เปล่งประกายแสงสีทอง ห่อหุ้มทุกสิ่งภายในนั้นทุกหนทุกแห่งที่แสงสีทองส่องผ่านภูเขาสุเมนที่แตกหักก็กลายเป็นดินแดนบริสุทธิ์ อย่างไรก็ตาม แสงของสารีระกลับยิ่งสลัวลง ภูเขาพระสุเมนแตกหักแล้วกรรมก็หมดไปแล้ว เต๋าเจียหยินประสานมือเข้าด้วยกัน นับจากนี้ไปที่นี่จะเป็นดินแดนบริสุทธิ์แห่งความสุขสูงสุด เต่าจุนตี้ประสานมือเข้าด้วยกันและพูดช้าๆว่า สาแดนบริสุทธิ์ ว้าว ดินแดนบริสุทธิ์แห่งความสุขสูงสุดปรากฏขึ้นแล้ว โจชิงชิงเบิกตากว้างขึ้น ฉันไม่คาดคิดว่าการปรากฏตัวของดินแดนบริสุทธิ์แห่งความสุขสูงสุด จะมีปรมาจารย์ของฉันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เมื่อพิจารณาจากการแสดงออกที่ไม่เต็มใจของนักปราชญ์ตะวันตกสองคน พวกเขาควรจะถูกบังคับให้เต้นรำใน ดินแดนบริสุทธิ์แห่งความสุขสูงสุดด้วยตนเอง เพื่อทำความเข้าใจว่าปัจจุบันนี้ได้มาอย่างยากลำบากเพียงใด อะไรแดนบริสุทธิ์แห่งความสุขสูงสุดก็มีการเต้นรำด้วยไหม ทั้งสามท่านรู้สึกสับสนเล็กน้อยกับคำพูดของลูกศิษย์ของตน แต่มันจะดูน่ารำคาญตามไหม ถ้าให้นักปราชญ์ชาวตะวันตกสองคนเต้นรำแบบนี้ แค่คิดถึงฉากที่เป็นไปได้สามปรมาจารย์ ก็ขจัดความคิดดังกล่าวทั้งหมดออกไปทันที แค่คิดถึงมันก็น่ากลัวแล้ว ยูชิงหยวนซื่อเทียนจุน และสร้างชิงตงเทียน เคารพพี่ชายของตนมากขึ้น พี่ชายของตนเพิ่งได้ยินคำบ่นของชิงชิง และสร้างดินแดนบริสุทธิ์แห่งความสุขสูงสุด ทันที ปฏิกิริยาของเขารวดเร็ว จริงๆ พวกเขารู้สึกละอายใจในความต่ำต้อยของตนเอง